เจ๊ก็ด้วย
ได้เลย ความลง
แค่ปรับตัวนิดหน่อย
ความลงหน่อย อ่าเอามือนิ้วออก
พอหนึ่งสองสามพอเด็กๆนับหนึ่งสองสามนะครับ
พูดนะครับ
พอเด็กๆนับหนึ่งสองสามออกไปเลยนะครับกล้องกล้องพูดเลยนะครับ
ลงไปก่อน
น้องตาม
แก๊งอยู่แก๊ง
ความเรียบร้อยก่อนนะ
เก่งเก่งไม่รู้ไม่จะไม่รู้เรื่องอะไรครับแม่ยังไม่รู้จัก
แปลว่ามันไม่มันไม่มีตัวโน้ตใดทั้งสิ้นมันก็
เปล่าแม่ขึ้นมาหรือยัง
ใช่เสียงที่เรา
โอเคโอเค
เต้นฟิวไหมเต้นฟิวไหม
เอาจริงดิเอาเกมนี้กันด้วยเหรอ
โอ้ยสนุกมากเลย
ต้องลองต้อง
เออใช้แต่ลมอย่างเดียวไม่ได้นะ
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้หมดขาดตลาดแน่นอนอ่ะ
แต่ว่าเราไปเอาที่ไหนมา
ไม่ได้พ่นน้ำลายใส่
สงสารสงสารพี่คะพี่ไม่ไหวแล้ว น้ำลายเต็มไปหมดแล้ว